อ๋ออ๋อ ออกกำลังกายนะคะ ศาลข้างหลังศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ด้านหลังนะคะ ที่เห็นไก่อยู่นั้นเป็นไก่แก้บน บรรยากาศดีมากๆนะคะ ตอนเย็นๆ ยามเย็น ริมบึง ดูตะวัน ตะวันจะตกแล้ว อย่าอย่าแย่ง อย่าแย่ง นู่นสวยมากๆ อุ้ยปลา ปลาตัวเบ้อเร่อเลย อ่ะอ่ะเหนือ อุ้ย โอ้สวยจัง นี่ศาลาวัดนะคะ ที่เห็นตรงตรงกับตะวันตกพอดีเลย ศาลาการประเรียน บรรยากาศดีๆ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ตลาด ฝั่งหนองฝั่งนู้น ฝั่งบึงฝั่งนู้นจะเป็นตลาด ยามเย็นนะคะ อะไรอะลูก ฮะ เออ ฝั่งนี้จะเป็นภูเขา อ๋อ